มาครับวันนี้เขามีเมนูอ่อมหนูครับผม
หนูมัน
ถุงหน้าสายเปียแต่ว่าได้หนูมาให้น้องๆออมสู่กิน
เบิ่งกับผมมันครับเนาะ
เราลองครบมือนี้บรรยากาศ
จับหางก่อน
แต่ทางอินดี้เป็นคนคั่วให้ครับผม
ล้างสะอาดเรียบร้อย มาดีครับผมฝากช่องให้น้ำง่ายหาเห็ดช่องยูทูบมาอยู่
ซื้อว่าซองอย่างไรโอ้ใหญ่โพด
ทักอินดี้ครับผมเป็นภาษาไทยขอเบิ่งนะครับ
ซับเครื่องอีกนั่น
มา
เออ
ขอบคุณครับเจอกันในช่องไทยอินดี้ได้เฟ้ยฝากอีกความเนาะ
โอ้ เงาบานค่าคอเลยเว้ย เอาสาวไปเบิ่งอีกหน่อยก่อนนะ
เดี๋ยวจะว่าตอนหน่อยแล้วสุกมา
นั่นแหละ
พูดมาใส่ไป
บ่เอาบ่เอา
อู้มึงเนี่ย
มันอยู่ดีครับผม
มึงมันก่อนพี่
นั่นแหละ
ปิ่งเด้เนาะตัวนี้
สับมุนๆเลยบัดที่นี่ ผักได้หลายบัดที่นี่ครับผม
อยากข้างในมันก่อน จังสาพี่หลังข้างในมัน
ผมมีอีก
ฝีมือตัวนี้
ผมมีแล้วบ่ เอ้า
เอาสับเลย
มึงยังอยู่
เหลืองเดือดฟงได้
นี่ครับเอาทุกอย่างผมบอกเลยครับผมทุกปกไปเลย
บ้าถอดเนี่ยมสนาม
เอาตอนนี้คือตอนไหน
ตอนนี้หน่อย
คนหลายเนาะ
เออ
เดี๋ยวยี่
มึงจะทานังเนาะคาแรคเตอร์
มาครับอันนี้เก็บสดๆแถว ทุ่งนาสายเป๋เลยครับผมมีผักกาดกระจ้อนกับมะเขือแบบเขือคืนน้อยๆเอาเปาะๆ ผักอีตูหน่อยที่ไม่ได้ปลูกครับผมเอาผักใบกะเพราเลยแห้งแสบครับผม
คิดได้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  ไปข้างหน้าอีก
ผักซี่แล้วก็ใส่พวกบวบน้ำตะไคร้ พริกน้ำครับผม
โอ้ยตัว โอ้ยเสียไปแล้วว่ะขาตัว
ห้องยามนี่เหรอ
เอา
แล้ว
ฝีมือการสับหนูกับพ่อดูครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องแป๊บนึงครับผม
ไปบ้างกัน โอ้อีกตัว ต้องไห้
บดเมียง
มาครับเบื้องตอนตะไคร้
ตะไคร้มันกรอบ
ทางดอกแรก
หนูห้องอยู่ต่ำอยู่เนาะ
อ๋อ แล้วเขาไม่ได้ตำให้ละเอียดหรอกครับผมหนูสับบัด โอเค หอมแดงด้วย
เอาลงหม้อเลยทีนี้
นะ เรื่องการปรุงครับผม แบบสายวัดป่าสายบ้าน
ดูว่าวัดป่าโถย
ๆบอกวัดได้จ้ะ
วัดใหญ่
วัดใหญ่อยู่ครับผม
มันยังไปทันอยู่นะ
<laughs> ใส่อีกบ่อ๋อ
บ่ทุกนี้บ่บ่ต้องตำครับทุกนี้เอาใส่ซอยต้องใส่เขียงเด้
มาข้าวเหนียวห่อนๆครับออมหนูมัน
เวลาอะไรตอนนี้บ่บอกบ่
นาทีเที่ยงคืน
บ่อ๋อมือไม่เนาะค่ะนะ
อืม
คือกินข้าวเช้าแล้วนี่
โอ้ ครับวันนี้
ใหม่ๆเลยบ่ใหม่บ่ได้แล้วเศร้าสุดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ ครับว่าอ๋อ
กำลังถ่ายคลิปกับผม
โอเคครับผม มาครับตอนนี้ขึ้นหม้อแล้วครับผม
นี่สิมีหนูกับพริกกับตะไคร้กับสมุนไพร
อ่า
รอใบ
หัวใส่กันเลยหนูมันอยู่แล้วบ่ต้องใส่น้ำมันหน่อย
มันช่วงนี้พูดแบบมันไล่ไล่ผมจะได้ว่าเนี่ย
มันๆนะครับผม
ไล่ตามในเงื่อนคูณสองอีกทีนึง
ตามด้วยน้ำปลาร้า
ตัวคูณเท่ามันละ
ไอ้หนูว่าพ่อกันยังสิพ่อได้ครับ พ่อไป
เอาสอสามทัพพี่ไหม
คือแบบ ตาตาเลยละฮะเฮีย
เอาพอดีซะ
อีหยังวัน
แซ่บแน่นอน
แต่น้ำปลาร้ามาตอนนี้
แม่นครับน้ำปลาร้ากับ ผัก
โอเคครับผม
วางซั่น อายานที่สุดก็คือซุมย่างให้หมาเห่าแล้วบ่ได้นอน
มาครับตอนกำลังขั่วใส่พริกสดๆลงไปครับผม
โอ้ยดีได้พี่บ่าย
อืม
ทุกอย่างมาเอาไว้ หนีตายมา เกิดดีใจ
รับรองเป็นลูกโดดที่แบบโป๊ะ เดี๋ยวคุณจะซึ้งโดนแล้วฟืนเยอะครับผมมือนี้ มาเบิ่งที่เด็ดในงานครับผม เซียนเห็ดกับอัดแซบนี่ผมเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่แบบ
บ่มีเบรกเลยโอ้โลโล
หลายอีหลีครับผมบางคนสิตกใจแต่ว่ามันแซ่บอีหลี
เดี๋ยวแต่คนมัก
อืม เติมน้ำแล้วก็ยังตอนนี้ยังขั้นตอนการคั่วนะครับนี่ เราเบิ่งความอร่อยครับผม น้ำเดือดแล้ว ใส่ผักเลย
ดอกแคแล้วก็เออผักกาดกวางตุ้งแล้วก็บักเขียน้อยๆก็บ่พาเลย
อืม
ใบกะเพรา ผักชี แล้วก็หมักกระดิ่งหมักงูเงี้ยว นี่ กับเขือ
เต็มหม้อครับผม
อุ้ย
นี่เน้นผัก
กันสิมีบักแปบนำจักหน่อย
หอมแดงก็มีหรือในการ
เดี๋ยว
ยิ่งหลากหลายยิ่งแซ่บบอกเลยครับผม
พอดี
เดี๋ยวก็ยุบลงไป นานจังหน่อยพวกอะไร
เพิ่มน้ำอีกแล้วก็คือผัก
งานครับผม แซ่บครับเราเบิ่งตอนกินกันครับผม ไปเลย
มันพอดีแล้ว
เอ้ยยังต้มหนูครับที่นี่ โอเคครับรอเดือดๆอืม
ว่าละ ผักหลายปานนี้เนาะ ภาษาก่อนมันเยอะ ถ้าให้มันไอ้ขอนลงก็โอเคเลยเบิ่งน้ำ
โอเค จับเวลาเลยที่นี่
ไอ้ผมขอโทษด้วยนะ
อืม
มาครับผมสวัสดีครับมาครับผม
มามา
สวัสดีครับ
มันจะสดร้อน
หอนหอนมา
เดี๋ยวเขาจะสิ
ออมหนู
ๆอยาก
ไปเห็นผู้เฮ็ด
สูตรทักครับผม
บอกด้วย
หอนหอนนี่นี่
สาย ทีมงาน
ไอ้เขาจะสิไปเห็นผู้เฮ็ดนะ
ทุ่งนาสายไปเล่นะครับผมไม่อย่างนี้คือหลายเลยนี่
ไปทางหุ่นทางหุ่น
สวัสดีครับผมผู้เฮ็ดด้วยครับนี่เบ้ย
อืม
ผู้เฮ็ดละให้หูจักผู้เฮ็ดคักแบบ
มา
แซ่บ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 สุดยอด
ที่นี่
งานเป็นยังไงล่ะครับการันตีนี่
ผักโคตรแซ่บ
บ่ได้เตรียมกันเด้นี่เบ้ย
หนูตัวเดียวเขาสั่งให้มันได้แบบยางแสบมึงสิเลย
กูนี่แหละที่เฮ็ดหนู อ้อมหนูใส่ผักโอ้ผัก
เดี๋ยวก่อนก่อนที่กินขออนุญาตโฆษณาช่องน้ำครับบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้เพิ่น
ลวกผักใส่หนู
ฝากติดตามครับผมช่อง
โอ้โหแสบดีว่ะ
อย่า
ทักอินดี้ครับผม
ในการ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เป็นภาษาไทยพิมพ์เข้าไปทักอินดี้เจอกันในช่องครับผมขอบคุณครับ
พลาดเลยล่ะงานนี่ พลาดเลยพลาดเลย
รอเลยว่าดอก
สุด
ลวกผักใส่หนูบ่
หมอแน่นอนเลยว่ะ
ไม่ได้สดร้อนๆอยู่ห่างเว้ย
ป้า
ไม่
ที่เย็นก่อนดิ อืม
แนะนำออเดอร์ใครมีซองแน่
นั่นได้ถือนูไปหาเลยมืออื่นไป
สาย
เขา
กัน
ไปเลยครับผม
อ่อนๆครับผม
ไม่เกือบหักวะ
เป็นไง
พลาดเลยแหละถือไป เสียปะ
นี่เน้นตอนหนูเลยกัน
มามา
อืม
ผักเลี้ยงแซ่บผมหนูนี่
ครับ
ยายออกยายออกยายออก
<laughs> จากความเล่นนะ
ใจอยู่สมดุลกันอยู่ครับผม
นี่อยากบอกโยเหนียวเอาไป
เนี่ยมันบ่งบอกถึงฝีมือกันคนเห็ด
โอ้นี่แหละบง
ผักแซ่บกว่าหนูว่าซั่น
นี่แหละมันบ่งบอกอีหลีแหละนี่ นะครับนะ
ยากเลยผักแซ่บกว่าเนื้อน่ะ
อืมเลยอยู่
วางเดินดอกโอ้ยหนัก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 
มันจะน่ากลัวมองให้กับเขาค่ะผักหลายก็เนื้อมันบ่แซ่บครับผมแต่อันนี้พอดี
มันหนักมันห้อนนี่
ในการ
ห้ามเด้อบักเขียจะบอกให้น้อยๆก็ร่าง
กินเขาบ่แซ่บเด้อมื้ออื่นมื้อนี้กินแซ่บอยู่แต่มื้ออื่นกินบ่แซ่บเด้ออยาก
บ่ต้อง
บ่ต้องหามเลยไอ้ผมเด็ดมาแล้ว
บอกอยู่
ต้องโดนมาแล้ว
น้อยๆก็ร่างเด้อบักเขียจะบอกนะ
บ่ได้เงินดอกจี
ถอยสองรอบแล้วนะ
ฮ้อนจี
แซ่บอีอมหนูเนี่ย
ยังบ่กล้าเลือดอยู่ โอ้รักครับ
มันมัน
ครับ
บ่หวังมันบ่
อะไรไงคนตัวใดมันจะวะ
บ่กล้าบอกนะน้อยใหญ่มากครับผมมะเขือบ่พาเลย
ดูสิ ในคนตัวใด
โอ้โห
ไล่โควิดอะจี
แซ่บมากบอกเลยครับผมแซ่บทุกคำเลย
ลิ้นบ่รับรสชาติ
แฮม
เวลาอะไรอยู่เนี่ย
จิ้มหมกแปลกไปเบิ่งนะ
น่าจะตีหนึ่งตอนนี้
เฮ้ยหน่อยเลย เดี๋ยวมัน
ว่าละตอนนี้แหละ
จุ่มเดียว
นี่แหละเขาเศร้าของแท้ เศร้ามาก
ออมหนูรอบดึกรอบดึก ครบรสดีเนาะครบบูรณ์แบบ เป็นรสชาติของออมหนู
จืดจางไม่เยอะนี่นะ
มันเป็นน้ำหมกลายเนาะ
จางเข้มหวานมัน
โอ้แม่งเอ้ยเสียดายตก
มีเบิดอืม
มา
ครบเลย
อืม
ลองเขา
มักเพชรก็ตัวเพชร
เขาฮ้อน
อ้าวเป่า
สูตรผู้ใดสูตรยักษ์ทักกินดีบ่
แต่มันสดแซ่บเลยครับผมแบบ
ผักซี่ผักซี่
ผักทุกอย่างนี่ใส่ลงไปนี่ผมว่าแซ่บทุกอย่างเลยสดกับน้ำเข้าไปนี่เขาวัด
ฮะ สูตรทักกินดีบ่
แม่นบ่
อืม ไม่ได้เฮ็ดอีกนะแบบ
<laughs> อู้เขาว่า
จำไว้เลยงั้น กูเฮ็ดเอาไป
ว่าบ่ได้อีกก็ท่านระวังส่วนด่วนเด้บ่อยู่นี่
กูเฮ็ดเอาไปที่นี่
อืม
บ่ไหวแล้วบ่ทัน
กันบ่ระวังก็เสียอยู่จะเปิดหัวคลิปเนาะ
ไง
บ่ได้เฮ็ดอีกว่ามันว่า
เขาฮ้อนวันนี้บ่วางยางเกียร์กันที่ห้อยอยู่เบิดขึ้น
เรียบร้อยเดียว
เขาฮ้อน
เด็ดดีครับ
อันนี้ยิงบ่คนได้ถามหาดอกได้ยินไอ้จิ้มเมืองกับหูจักแล้วแซวสีมือไผ เบ้ย
แซ่บมากครับผม
แม่นครับอืม
อยากให้มาซิมกัน
ลิกน้ำมาเสร็จนี่เดี๋ยวไปเอาห้องไว้
อืม
อืม
การลงตัวดีอยู่ฝีมือฝีมือ
มันกินผมอยากตัวน้ำ ใจเย็น
ขาก็มาเรียกไว้
นี่
นี่ครับ
เอาเด้อถ่านตัว
ขนาดบักบวบยังแซ่บนะบักบวบแล้วก็บ่มีอัน
ใช้บวบอยู่นี่งูเงี้ยเลย
น้องก็เขินเลยบ่ดอก
บ่งูเหี่ยวบ่ ขนาดบ่มีบักอีตูแล้วผักใบกะเพรานี่แห้งแซ่บครับขัวหนูบอกเลย
ตู้เขาใส่ไอ้นู่นในตัวเขาใส่
บ่
ใส่ยังแซ่บบ่
เก็บใส่กำหนึ่งไม่ตู้ไหม
อืมใบกะเพราใบกะเพรา
บ่
บ่แซ่บเลยต้องการ
ขออนุญาตนะครับเด้อจะไอ้เคลื่อนจักหน่อย แค่นั้นเลยทุกเลยนี่
ตกอยู่เลย
พอมันตกรถกล้องเพียงวันนี้ผมยังดอก ถึงให้เรายางมาไทยเอง
โฆษณากล่องไปในตู้เลย
แซ่บดี
มันตกแล้วบ่แตกดิ
ขาจอกมันยังแสบอ่ะ
ยังเอาเอากินข้าวยุบยางมาไทยเอง
ขาจอก
ได้ได้ทีแล้ว
เดี๋ยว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  ลืมลืมลืม
มีอย่างมีอย่าง
ยังไง
ปิ้งปิ้งเอามาปิ้งไงไปไปกินหน่อยบ่น้ำเดี๋ยวมากันในตู้เย็นไป
อย่างนี้
แบบเบื้อห้อนแล้ว
โอ้ย
ปลาสะดุยังบ่กินปลามื้อนี้พอแล้ว
แผ่วมากกูไม่ให้มึงกินดอกมาปิ้งกูนี่
อ้วนปลาเอียบมันไล่
มีหมักมีอันนี้พร้อมไหมหมักแปบตัวนี้ไหมเขาซุปไว้นี่ไหม
ความปะทะแล้วกูนี่ ความปะทะแล้ว
อืมแสบดี
ความปะทะแล้ว
หนูแบบนึงมาแบบใส่แค่สามสี่หน่วย
ใบกะเพราใส่ออมหนูก็แสบครับผมจบเลย
พ่ออย่างคือคือใบ
แน่นอน
ใบซาใบยิกจิ
อืมบ่ใส่ได้แบบซ่า แต่มันหน่อย
ในการ
เฝ้าลาย มึงจะเลย
นะครับเนาะ
โอ้โหขาจอกก็มีมา
ไปย่างเฮา
ตากปุ๊บแดดดับ
แสงมาโชว์แสงมาโชว์นะ
เอาโซ่ได้แน่เดี๋ยวนี่ ตากมันสิบนาทีครับแดดเนี่ยเบิดเลยเก็บขึ้นเลยเนี่ยเดียว
ฝนตกใจ
เบิกเบิกไว้เนี่ยน้องก็ตัวใหญ่เหรอ
ไหน
นี่เป็นลวกแซ่บวะ
ไปจัดไป
ได้ไหมห้อง
ป้าลูกโดดไหม แน่นอนเลย
เสียบไปลีหยุดไปอยู่
แซ่บแซ่บมีที่เด็ดดี
มันมันมัน
บริยองบริยอง
เอาไหม
แบนออมหนูนี่เป็นรสชาติที่แบบ
หัวใจ
แต่คนแถวบ้านนี่แบบที่ชอบทุกคนครับผมแบบแซ่บเลยกินกับเขามันห่อนนี่อยู่เลย
บ่
มันต้องมีเมนูอย่างมันแจ่มเลยนี่เมนูนี่
มัน
โคตรดีสำหรับบ้านๆครับผม
หมูมันครับ
ครับพี่
อันซุ่มยางอยู่โรงพยาบาลไปไปจับมา
โอเค
บ่
ว่ารู้เบิ่งอาจจะเป็นคน
เดี๋ยวไอ้ซุ่มหางกดตัวไง
เฮียนมาจัก
เป็นเหี้ยน
บ่เอาเงี้ย
หรือว่าหรือว่าซุ่มหางหรือว่าซุ่มยางอยู่ข้างข้างถนนไอ้คนหนู
โอเคแล้ว
บ่แม่นอ้ายมันเอาอยู่เงี้ยนมันอยู่กลับอยู่เรา
มาบัดนี้ เออเดี๋ยว
โอเคผมไปแล้ว มาครับเมนูปิดท้ายไซเบรีจัดให้ครับวันนี้
น้ำมันรถกระเบิดไหม
ปลาบึกแดดเดียวครับผมแบบหมักสมุนไพรอย่างดีเลย
ต้องไปเอาเนี่ย
น่าจะสุดยอด
เอายุ่มกัดลงมึงกัด